การออกกำลังกายนะครับ ถ้าท่านออกแล้วเนี่ยท่านจะมีความสุขนะพอเหงื่อออกแล้วท่านรู้สึกสบาย รู้สึกมีความสุข และที่สำคัญเราจะได้เพื่อนด้วย ผมจะชวนเพื่อนๆเนี่ยออกมาเดินวิ่ง ถ้าวิ่งได้ก็วิ่งด้วย ให้ถึงอายุสัก 90 หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที <laughs> วันที่ 29 ตุลาคมปีนี้นะครับ มาเดินมาวิ่งปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี อย่าเป็นโรคภัยใดๆทั้งสิ้นนะไม่เฉพาะว่าสโตรกโรคภัยอื่นๆก็อย่าเป็นนะครับ
แสงน้ำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ race.thai.run